ใกล้แล้วนะคะ นับถอยหลังกันได้เลยค่ะกับซีรีส์ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันค่ะ
ดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไป
อีกไม่กี่วันแล้วค่ะ ที่แฟน ๆ ของนักล่าฝัน True AF12 จะได้ชม AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน ก่อนจะถึงวันนั้น True Inside HD จะแนะนำ character ของแต่ละคนก่อน เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นจากแม๊กซ์-อภิสร รับบทเป็นเหนือ นิสัยกวนสุด ๆ ภายนอกดูไม่เหมือนเหมือนไม่แคร์ใครนะคะ แต่จริง ๆ แล้วรักเพื่อนมีน้ำใจมีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ มีความฝันอยากไปเรียนภาษาที่เมืองนอกก็เลยมาเล่นเกมนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมแม็ก AF12 ครับรับบทเป็นเหนือครับ character ก็จะเป็นแบบกวนนิดๆแต่ว่าไม่กวนมากเท่ากับของเซิร์งครับเซิร์งก็จะกวนกว่าเราแต่เรามาแบบอารมณ์ดีอารมณ์ดีอย่างเงี้ยแบบขี้เล่นนิดๆอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องต้องปรับบทเยอะไหมครับ
จริงๆไม่เยอะมากครับแต่ว่า ในเรื่องเราต้องต้องดูเป็นแบบคนกวนๆหน่อยแต่ตัวจริงเรียบร้อยอ่ะเขาต้อง ปรับนิดนึง
เรียกว่าขัดกับตัวเองเยอะ
<laughs> แต่ว่าในเรื่องต้องพูดพูดภาษาเหนือครับเรื่องนี้คือมาตอนที่แบบคุยกันสามคนก็คือเซิร์งจะคุยอีสานโอเอ๋วจะคุยใต้ผมจะพูดภาษาเหนือมันก็ยากนิดนึงครับเพราะว่า อย่างเรามาตอนแรกเรามาร้องเพลงเลยตอนอยู่ในบ้านเราก็ได้เรียนบ้างแต่ว่าเรายังไม่เคยแสดงจริงนอกจากใน week ที่เป็น week ละครครับอันนี้มาบรรยากาศจริงมันต้องฝึกหลายอย่างครับมันเหมือนได้ฝึก skill ด้วยแล้วก็ ฝึกการรับส่งบทกับเพื่อนแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้รับไปหลายอย่างกับการแสดงครั้งแรกครั้งนี้ครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่าเราได้สิบสองคนได้มารวมกันครับนานๆทีก็เพราะว่าก่อนนี้เราแยกกันไปทำงานบ้างแล้วเรื่องนี้พอได้มาแสดงก็คือได้มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนได้ดูชีวิตเราในบ้านครับแต่เปลี่ยนมาอยู่บนเกาะแล้วก็ผจญภัยเราทำทุกอย่างผ่านด่านแบบยากลำบากแค่ไหนก็ต้องมาคอยติดตามดูกันฝากไปด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึง ปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
มารู้จักกันอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ก่อนรับบทโดยน้องเมย์ณภัสนันท์ศรีสุทธิสันนะฮะเป็นสาวสวยไฮโซคู่จิ้นเหนือ ไม่ดูเหมือนกับเป็นคนไม่ค่อยแคร์ใครนะครับ ดูภายนอกเป็นคนแข็งแข็งแต่แอบซ่อนความอ่อนหวานเอาไว้ข้างใน ชอบเอาชนะนะครับ อยากจะเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่อง เลยไม่มีใครชอบสักเท่าไหร่ มาแข่งก็เพราะว่าอยากจะเอาชนะคุณพ่อครับ
ก็ character ก็จะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมากค่อนเออคือ คือเชื่อว่าตัวเองเก่งอะแล้วก็ที่มาล่าฝันคราวนี้ก็คือเหมือนอยากพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ให้คุณพ่อรู้โดยเฉพาะว่าเออเราทำได้อะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะเอาชนะนั่นเอง
อ่า character ตัวละครนี้ตรงกับตัวเองไหมครับ
มีส่วนคล้ายบางส่วนคือจะเป็นคนค่อนข้าง เวลาตั้งใจทำอะไรคือตั้งใจสุดจริง ๆ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ฟอร์มเยอะ เรื่องนี้เราจะฟอร์มทั้งเรื่องเลย แล้วก็ตัวจริงก็คือเป็นคนฟอร์มเยอะเหมือนกัน <laughs> ยากค่ะเพราะว่าหงุดหงิดทั้งเรื่องเลยแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันเหนื่อยมันก็หงุดหงิดเลยนักหนาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบโอ๊ยนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีแบบด่า character ตัวเองว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะแบบเมื่อไหร่จะนิสัยดีสักทีทำไมจะต้องด่าคนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็เดี๋ยวต้องติดตามดูว่าเอ่อ character จะเปลี่ยนไปไหม
ในเรื่องนี้ต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหมครับ
มีค่ะเรียนกับครูบิว เรื่องนี้ก็เรียนกับครูบิวเลยที่เอ่อ Bill's Acting นะคะ ก็ครูบิวก็น่ารักมากๆ เวลาเวลาเวลาเขาสอนเวลาเขาเป็นแบบเอ่ออยู่ข้างนอกงานอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบ ตลก เอ่อเป็นกันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเขาทำงานจริงๆเขาจริงจังมาก ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับเราทั้ง สิบสอง คนนะคะ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน
พรุ่งนี้ช่วง Inside News Tonight ก็ยังมีอีก สอง ตัวละครในซีรีส์ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันมาให้ได้ติดตามกัน ส่วนจะเป็นใครห้ามพลาดค่ะ
ใจฝัน จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
สิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องสู้ทุกวิถีทางเพื่อชัยชนะ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จากผู้สมัครกว่า หนึ่งร้อย เหลือเพียง สิบสอง ชีวิตที่ถูกเลือกแล้วว่าใช่ คนที่แกร่ง คนที่รอดเท่านั้นที่จะได้เป็นที่หนึ่ง
เจ๋ง
โอ้โห
นะ
ได้ชมกันนะคะทุกวันพุธสองทุ่มค่ะทาง
ครับ
True Asian Series นะคะ ช่อง สองสามแปด หรือว่า ห้าสิบแปด นะคะเริ่มตอนแรก
ครับ
สี่ พฤษภาคม แล้วก็ True for You ค่ะ ช่อง ยี่สิบสี่ หรือว่าช่อง สี่ นะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งเริ่มตอนแรก
อืม
แปด พฤษภาคมค่ะ
อ่าต้องติดตามกันนะครับ